โดนโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ววันนี้โอ้โห อ่าเยี่ยแล้ววะ อ้าว โดน ปลาช่อน อ่า อุ้ยนั่น โดนโดน โดนแล้วชะโด ที่น้ำมุน โดนแล้ว โดน ก็สวัสดีครับผมน้าเจ๋งนะครับหมายมันน่าโดนมากเลย โดนพวกชะโด ตีไปกัน ตูม เย็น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 อาจจะโดน ขึ้นน้ำตัว กัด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  กัดไม่โดน ขยับน้ำเนี่ยโอ้ตีไหน ถีบน้ำหมุนอุ๊ย โดนแล้ว <laughs> โดน ถีบน้ำหมุนอุ๊ย โดนแล้ว <laughs> โดน ไอ้โดนปลาช่อนวะเฮ้ยปลาช่อน ช่อนช่อนนะช่อนนะ จนไปสวยเลย โอ้ยกัดกระปอมเองครับผม ช่อนใจสวยเลยหวานเจี๊ยบ คิดว่าชะโดอ้วนปุ๊กเลยครับ ซัดเจ้ากระปอมเอเข้าไป <laughs> มาหาตีชะโดเย็นๆครับผม เห็นหมายมันสวยอ่ะ ซัดเข้าไปครับ อุ้ยอุ้ยอ้วนปุ๊กเลยดูดิ ฝากไปด้วยครับเจ้ากระปอมเอครับผมเนี่ยครับ อุ้ย ตัวอะไรวะ นี่ครับโอ้โหเข้าเต็มเบ้าเลยเบ้าตาเลยโอเคครับผม หมายอย่างสวยเลยหมายแม่งโคตรน่าโดนชะโดยามเย็นเลย ปลาช่อนซัดก่อนเลย โอเคครับผมฝากด้วยครับสุดยอดมากครับเจ้ากระปอมเอครับผม ลองดูกันต่อ อ๋ออ๋อเชื่อง จิบบานเลยครับนี่ ได้ยินเสียงเตะแม่งออกมาจิบกันเต็มเลย โอ้ย โอ้ยตัวใกล้ๆเป็นเอ้ยอะไรของกูวะ ขาขาดเลย กัดขาขาดเลย หัวจะปวด เออเฮ้อ สามตัวเนี่ยชะโดเนี่ย หมายนี้ต้อง เจอเตะ น้ำโล่งๆ ไอ้เหี้ยกัดหลุด ตามกัดกลางน้ำเลย อะไรกูเนี่ย กัดไม่แตกด้วย โลกว่า ชะโดหลุดหมดเลยวันนี้เฮ้ย ขึ้นตรงเนี้ยตัวใหญ่ ตุ้มตุ้ม แม่ ไม่ตูมวะ อุ้ย ทางไม่โคตรชันเลย อุ้ยนั่น โดนโดน โดนแล้วชะโด อุ้ยนั่น โดนโดน โดนแล้วชะโด โดนแล้วจ้า โอ้โหดูดิ ไซส์สวยเนี่ย โอ้โห เข้าเต็มเมี่ยง โอ้โหโดด ส่งมันขึ้นเลย ทางโคตรชันเลย เดี๋ยวเดี๋ยว gripper ก่อน โดนแล้วจ้าชะโดจ๋า โอ้ยโอ้ยคึกดีจริงๆ gripper ออกมาสิ อืม โดนแล้วจ้า มุดทางไหนเนี่ยคนนี้ โอ้ ไซส์ประมาณสองโลครับ ดูมุดเข้ามาตีดิ โอ้หาทางออกไม่เจอเลย เนี่ยครับ ใส่เข้าไปเจ้า กระปอมเอครับผม สองโล เหนื่อย โหหมายกำลังสวยเลยตอนเนี้ยโอเคครับผมฝากไปด้วยครับเจ้ากระปอมเอครับผมสุดยอดมากครับโดนมุมนี่นี่เห็นมันจิบน้ำมันจิบขึ้นกะแล้วว่าตีไปตีมาแม่งต้องกัด กัดเลยครับชะโดตัวแรกของปี สุดยอดมากครับผม เหนื่อย ที่ยืนตีดีๆก็ไม่ตี โดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ววันนี้โอ้โหใหญ่ โดนโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ววันนี้โอ้โหใหญ่ด้วย โดนแล้วชะโด ชะโด ไซส์สวยนะ คลายเบรกให้มันก่อน ติดอะไรอะ กิโลเนี่ย เฮ้ยหลุดเหรอ เฮ้ยหลุดเฉยเลยเฮีย โอ้ย เป็นไปไม่ได้ โอ้โหไซส์สามกว่าตัวเนี้ย มันพาไปติดอะไรก็ไม่รู้ สุดยอดครับผม สวัสดีครับผมน้าเจ๋งนะครับวันนี้ก็ตี <laughs> ทางตีชะโดกัน หมายมัน ปีที่แล้วปลาโคตรชุมเลยครับ น้ำมันลงเยอะเกิน ใส่ข้างตะลิ่งก่อน ดู นั้นโดนตัวใหญ่ตรงนี้ที ดูขยับน้ำดิ ตาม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  ตามทำท่าจะกัดก็ไม่กัด น้ำออกขุ่นอีกแล้ว ใช้ได้นะตอนนั้น ตรง ดูดิ ปลาเหี้ยอะไรวะ เอ้า โดน ปลาช่อนฮะ อ่าเหี้ยอะไรวะ เอ้า โอ้โห ปลาช่อน โดนจนได้ กระปอมเอ โอ้ยช่อนสวยเลย ซัดเข้าอย่างนี้เต็มๆครับ เอาขึ้นข้างบนก่อน กัดจนได้ บุกป่าฝ่าดงหาชะโดได้ปลาช่อนก่อนอีกแล้ว กัดคิดว่าไม่โดนครับผมโดนเฉยว่ะ เนี่ยช่อนไซส์โอเคเลยจะซัดเจ้ากระปอมเอเข้าไปครับผมนี่ อ้วนปุ๊กเลย ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ากระปอมเอครับก็หน้านี้ก็น้ำคลองแถวบ้านเริ่มลงแล้วก็ โอเคเลย เหลือแต่เป็นช่องน้ำน้อยๆครับตีช้าๆ แต่ยามเย็นยามเย็นชะโดมันก็กัดอยู่นะสิบนาทีกว่าโอ้โหเจอเจ้ากระปอมเอเข้าไปครับนี่ครับ โอเคครับผม สุดยอดมากครับลองดูกันต่อครับผม